ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับวิสาแซนคนเดิมนะครับ ก็มาอยู่กับการเล่าประวัติตัวละครจาก จักรวาล undertale ด้วยเช่นกัน นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ขอบอกไว้ก่อนว่าประวัติตัวละครที่เราจะมาเล่าในวันนี้มีอยู่2ตัวนะ แล้วก็ มีการแถมข้อมูลของจักรวาลนั้นด้วยนะ ตัวละคร2ตัวที่เราจะมาเล่านะ ก็คือ Epic Sans และ Epic Chara นะฮะ เนื่องจาก2ตัวละครตัวนี้นั้น มันมีประวัติเบื้องหลัง อยู่นะ เลยทำให้มันแบบเป็นตัวละครที่มีประวัติเยอะกว่าตัวละครตัวอื่นในจักรวาลนี้นะ แล้วก็อาจจะมีการแถมของ fic ขึ้นมานะ แต่คุณต้องไปฟังเนื้อเรื่องของ epictale ก่อนนะ เพราะว่า ในเรื่องของ epictale เนี่ย นะ มันอยู่ในประวัติตัวละครนี้ด้วยนะ โอเค เริ่มเรื่องมากันเลยดีกว่า เริ่มเรื่องมาก็พูดถึงเกี่ยวกับมนุษย์และ monster สู้กันเหมือนเดิมนะครับ monster พ่ายแพ้ให้กับมนุษย์แล้วก็ถูกผนึกไว้ใน underground แอสกอร์ได้สร้าง new home ขึ้นมานะ กับพวก monster ใน underground ทั้งหมดนะ หลังจากที่สร้างบ้านเมืองเสร็จก็ได้ให้กำเนิดแอสเรียลขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับณเวลาเดียวกันได้มีเด็กมนุษย์คนหนึ่งตกลงมาสู่ underground ก็คือคาร่า แต่ประวัติของคาร่านั้นมันบอกว่าการที่เธอนั้นตกลงมาสู่ underground เป็นเพราะ เธอนั้นเป็นเด็กกำพร้าที่หนีออกมาจากบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะฮะ แล้วก็ แบบวิ่งหนีออกมาแล้วก็คิดจะฆ่าตัวตาย เพราะเธอนั้นเกลียดมนุษย์ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะ ก็ฆ่าตัวตายดีกว่านะ คาร่านั้นตกลงมาใน underground เพราะเหตุผลนี้นะฮะโอเค หลังจากนั้นคาร่าก็ เรียกว่าดีโตลงมานะ แต่ไม่ตาย และก็ได้แอสเรียลเป็นคนช่วยเหลือเอาไว้นะ ช่วยพาไปดูแลรักษาที่บ้านของเขานะ แอสเรียลก็ดูแลคาร่าเป็นอย่างดีกับคุณแม่ทอเรียลแล้วก็แอสกอร์นะ ตอนนั้นหลังจากที่แอสเรียลนั้นดูแลรักษาคาร่าเสร็จนะ ก็เหมือนแบบได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหม่นะ แต่คาร่านั้นเก็บความรู้สึกที่เธอนั้น อยากจะทำลายล้างพวกมนุษย์นะ แต่ว่าเธอนั้นไม่มีพลังมากพอไง นะเวลาเดียวกัน ที่แบบไม่รู้ไม่มั่นใจว่าแอสกอร์เป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหรือเปล่า หรือคาร่าไปหรือแอสเรียลนี่แหละเป็นคนไปอ่านประวัติมาให้นะ เหมือนแบบแอสเรียลนั้นเล่าว่าดวงวิญญาณของมนุษย์นั้นมีสีสันมากมาย ที่แบบเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะ แต่คาร่านั้นกลับบอกแอสเรียลว่าวิญญาณเธอนั้นไม่มีสีสันอะไรเลย มันเป็นสีขาวโพลนที่แบบไม่มีพลังอะไรเลยนะครับ ณเวลาเดียวกันตอนนั้น แซนก็ถือกำเนิดขึ้นมาหลังจากที่แกสเตอร์นั้นได้สร้าง core ขึ้นมานะ core ที่ถูกแกสเตอร์สร้างขึ้นมานั้นก็เป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าให้กับนิวโฮมทั้งเมืองนั่นแหละนะ แกสเตอร์ก็แบบ ให้กำเนิดแซนและพาเบลัสแซนและพาเบลัสนั้นก็ถูกแกสเตอร์เลี้ยงดูกันมานะฮะ จนกระทั่งแซนนั้นโตพอที่จะดูแลพาเบลัสได้แล้วนะ แซนก็แบบไปช่วยแกสเตอร์ทดลองอะไรบ้างมากมายนะ เสียงคีย์บอร์ดที่เข้ามาก็น้องผมเล่นโอซุช่างเขา โอเค นะแซนที่ไปช่วยเหลือแกสเตอร์ทดลองหรือทำงานใน core นะก็ ทดลองกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วจนกระทั่งวันเวลาผ่านไปเกิดอุบัติเหตุในการทดลองของแกสเตอร์ แกสเตอร์ก็เหมือนแบบ พลาดตกลงไปในเครื่องจักรของเขาแล้วก็ตายห่ากันใน core นั่นแหละนะ แซนก็ไม่รู้จะทำยังไงเนื่องจากตัวเองนั้นไม่สามารถช่วยแกสเตอร์เอาไว้ได้นะ ก็สุดท้ายก็ต้องแบบ เรียกว่าดีทำใจนะซึ่งแซนก็ไม่กล้าบอกพารัสว่าแกสเตอร์นั้นตายไปแล้วนะ หลังจากที่ข่าวที่แกสเตอร์นั้นตายไปนัก วิทยาศาสตร์หลวงของ Underground นั้นตายไปก็ทำให้แอสกอร์นั้นทราบนั้นแบบ ได้ทราบข่าวปุ๊บก็เรียกว่าดี รีบไปดูในเหตุการณ์นะแล้วก็พบแซนกับพารัส อยู่ตรงนั้นก็เหมือนแบบ พาแซนกับพารัสเนี่ยไป เลี้ยงดูที่นิวโฮมนะคือแบบ ให้บ้านหลังใหม่กับแซนกับพารัสนะโดยการที่ พวกเขานั้นได้อยู่ในนิวโฮมแบบ เมื่ออธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเนื่องจากผมไม่เคยเห็นบ้านของแซนกับพารัสในนิวโฮมนะ คือหลังจากข่าวแกสเตอร์แพร่สะบั้ง แพร่สะบั้งมาถึงหูแอสกอร์นี่คือแบบแอสกอร์รีบไม่รอช้ารีบจะไปที่จะไปดูนะ ก็ได้ช่วยเหลือแซนกับพารัสในการให้แบบอยู่ในบ้านใหม่นั่นแหละเนื่องจากเขานั้นไม่สามารถช่วยแกสเตอร์ได้นะ ซึ่งแซนกับพารัสก็อยู่ในบ้านใหม่กันไปนะ ซึ่งบางครั้งแซนก็อาจจะได้คุยกับทอเรียลเป็นบางครั้งเพราะทอเรียลนั้น ชอบที่จะเดินเดินแบบ เดินอยู่ในเมืองของเหล่า monster นะเพราะว่าเธอนั้นชอบที่จะเข้าหาประชาชนนะส่วนแอสกอร์ก็คอยนั่งอยู่ในบัลลังก์และคอยทำงานเกี่ยวกับ การปกครองอะไรกันไปนะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปที่พารัสนั้นแบบโตเป็นผู้ใหญ่คือโตโตแบบโตสูงแล้วอ่ะ ได้เป็นแบบได้เป็นเพื่อนกับอันไดนะซึ่งพารัสกับอันไดนั้นเคยรู้จักและเป็นเพื่อนกันมาก่อนนั่นแหละฮะแล้วก็ พารัสนั้นขอร้องให้อันไดแบบช่วยเหลือแบบอยากเป็นทหารอยากเป็นแบบรอยัลการ์ดนะอันไดก็เหมือนแบบบอกพารัสประมาณว่าให้ไปฝึกก่อนนะตามนั้นแหละ และในช่วงเวลาที่อันไดนั้นไม่ได้ คอยเป็นทหารองครักษ์แอสกอร์ในช่วงเวลานั้นอ่ะคือแบบ อันไดไม่ได้อยู่กับแอสกอร์ไงคือแบบไปออกมาแบบดูลาดราวในเมืองคุณแม่ทอเรียลเองก็ไม่ได้อยู่กับแอสกอร์ด้วยเช่นกันนะ ในช่วงเวลานั้นแอสกอร์นั้นอยู่ในพระราชวังคนเดียว โดยที่เขานั้นไม่รู้ตัวเลยว่า ในเหตุการณ์ณช่วงเวลานั้นน่ะ มีคนหายไป2คนก็คือแอสเรียลกับ chara นะแอสเรียลนั้นแบบวิ่งอยู่ในปราสาทเพื่อตามหา chara ว่า chara นั้นอยู่ที่ไหนนะจนกระทั่งแอสเรียลนั้นไปเจอ chara ที่ ทุ่งดอกไม้สีทองนะ ซึ่งนะที่ทุ่งดอกไม้สีทองนั้นเหมือนแบบ chara ได้ถือมีดเอาไว้นะแต่แอสเรียลไม่เห็นว่ามีดอยู่ตรงไหนนะคือแบบซ่อนมีดเอาไว้ในมือ ซึ่งเหมือนแบบแอสเรียลคิดว่า chara น่าจะรู้สึกไม่ดีที่ว่า คือแบบรู้สึกน้อยใจที่ตัวเองนั้นไม่มีวิญญาณเหมือนแบบไม่มีสีสันในวิญญาณของตัวเองไงนั่นแหละฮะ แอสเรียลคิดว่า chara ได้คิดมากเรื่องที่เธอนั้นไม่มีพลังหรือสีสันในวิญญาณของตัวเองเลยนะ เหมือนแบบ ตามนั้นก็เลยแบบ แอสเรียลก็เป็นห่วง chara ก็เดินเข้ามาหาแต่เขาไม่รู้เลยว่านั่นเป็นกับดักของ chara นะ chara ก็ฆ่าแอสเรียลเป็นคนแรก นะช่วงเวลานั้นแอสเรียลที่ตายไปก็เหมือนแบบ กลายเป็นผงอยู่ที่ทุ่งดอกไม้นะซึ่งเขานั้นจะโผล่มาในสภาพของฟาวี่ในอนาคตนะเดี๋ยวก็เจอเองนะเล่าต่อ chara นั้นได้ฆ่าแอสเรียลคนแรกและทำให้เธอนั้นมีพลังปฏิทาน คือ chara รู้แล้วว่าทำยังไงถึงวิญญาณของตัวเองนั้นจะมีพลังเหมือนคนอื่นคือพลังของ chara คือพลังปฏิทานที่แบบชั่วร้ายนะ คือพลังปฏิทานเนี่ยสามารถแปลเปลี่ยนเป็นพลังชั่วร้ายได้คือแบบ มีความ ต้องการที่จะฆ่าคนคนนั้นอ่ะคือแบบ มีพลังปฏิทานสูงมากที่ต้องการฆ่าคนคนนั้นก็ต้องทำให้ได้อ่ะคือเพราะพลังปฏิทานของ chara นั้นสูงมากนะ ก็เลยแบบฆ่าแอสเรียลไป หลังจากนั้นดวงวิญญาณของ chara ที่แบบเป็นแบบสีขาวโพลนมาตั้งแต่แรก ก็เริ่มเติมเต็มไปด้วยสีแดง นะ ก็คือมีพลังปฏิทานเข้ามาในตัวนั่นแหละฮะ ตัดกลับมาฉากที่แอสกอร์นั้นเดินอยู่ในห้องโถง แอสกอร์นั้นเหมือนแบบทำงานเสร็จแล้วต้องการไปพักนั่นแหละ เดินเดินอยู่ดีๆคือนั้นได้ยินเสียงของ chara นั้นเดินออกมาแล้วบอกว่า Dad พูดมาว่าแบบ Daddy แล้วก็ get down motherfucker bitch นั่นแหละทุยไม่ใช่ คือ chara มันคือแบบเดินหาแอสกอร์แล้วก็ kill แอสกอร์ไปนะ ซึ่งนะช่วงเวลาที่ chara นั้นฆ่าแอสกอร์เนี่ยปราสาทมันก็บึ้มเพราะพลังของ chara นะ ซึ่ง คือแบบ ปราสาทแม่งระเบิดทำให้ทอเรียสงสัยว่าแอสกอร์เป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่านะว่าคือเห็นแบบพระราชวังระเบิดก็เริ่มเป็นห่วงและแอสกอร์เป็นอะไรหรือเปล่าก็คุณแม่ทอเรียก็เริ่มไปดูนะซึ่งคนคนแรก ที่แบบ เดินไปหา ไม่ใช่เด็กคนคนแรกที่แบบ บุกเข้าไปช่วยแอสกอร์ก็คืออันไดอะคือแบบ นะตอนนั้นอ่ะคือทั้งปราสาทแม่งกลายเป็นคือแบบ มีควันเต็มไปหมดใช่ไหมฮะซึ่งท่ามกลางควันนั้นมีเงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็คือ chara นั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นอันไดเห็นพอดีก็เข้าจู่โจม chara แบบ แล้วหลังจากนั้นก็สู้กับ chara แบบเรื่อยๆสู้กันไปสู้กันมานะแล้วก็ อันไดก็พลาดท่าถูก chara เล่นงานเข้านะแน่นอนว่าอันไดแม่งไม่มีทางชนะ chara ได้ไม่รู้เพราะอะไรนะ หลังจากนั้นนะ chara ที่แบบจัดการอันไดได้ก็ เหมือนแบบกำลังจะฆ่าทิ้งเลยนะก็มีฮีโร่โผล่มาช่วยนั่นก็คือซูเปอร์แมนทุยไม่ใช่ นั่นก็คือแซนนั่นเอง แซนนั้นโผล่มาและใช้พลังเวทมนต์ดัน chara กระเด็นไว้นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย chara นี่คือแบบงงเลยใครบังอาจมาขัดขวางก็คือ แซนเนี่ยโผล่มาช่วยอันไดนะซึ่งระหว่างที่แซนนั้นสู้กับอันไดเนี่ยเขาก็เปิดเผยอีกอย่างว่า แซนนั้นหลังจากที่แซนได้โตขึ้นมาเนี่ยแซนนั้นนะฮะได้ทำหน้าที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ต่อจากแกสเตอร์ โดยที่ตาซ้ายของเขานั้นมีรอยแผลที่แบบคล้ายๆของจีแซนอยู่นะลองสังเกตดู ใน comic คือแบบมันเหมือนตาของจีแซนอะแต่ว่ามันไม่เหมือนจีแซนนะเพราะตาขวามันไม่มีแผลอะไรนะตาซ้ายมีแผลอยู่นะ และดวงตาไม่ใช่ดิดวงตาของเขาเนี่ยมีพลังเวทมนต์แน่นอนนะพลังเวทมนต์ของแซนไอเนี่ย AU เนี่ย AU นี่ชื่อว่า Secret Tail นะคือ จิตวิญญาณของแซนตัวนี้ที่ชื่อว่า Secret Sand เนี่ยก็ มีพลังแห่งการทำลายล้างเหมือนกันเหมือนกับแซนทั่วๆไปนั่นแหละ Secret Sand แต่สีมันเป็นสีม่วงนะ ซึ่งแซนที่เป็นที่ใช้พลังสีม่วงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไปได้ไงนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแซนนั้นยังคงทำหน้าที่เดียวกับพ่อของเขาคือเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ Secret Sand ทำหน้าที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่กับอัลฟี่แล้วก็เมกาตอนนะ ตามนั้นแหละซึ่งช่วงเวลาที่แซนนั้นสู้กับ ไอเนี่ยสู้กับ chara นะก็ คือแบบยัดทุกอย่างใส่ chara แล้วก็ระหว่างสู้ก็คุยกับเมกาตอนไปด้วย มึงจะชิลไปไหนเนี่ยนะ ซึ่งช่วงเวลานั้นแซนก็เหมือนแบบแน่นอนว่ายัดทุกอย่างสู้กับ chara แล้วใช่ไหม chara คือแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงที่สู้อยู่นั้นเกิดเหตุการณ์ประหลาดก็คือ chara เหมือนแบบ ได้แบบนึกถึงภาพของแอสเรียลที่แบบกลายเป็นดอกไม้เหมือนแบบเห็นภาพหลอนนะแล้วก็กรีดร้องออกมาด้วยความทรมานนะ เสียงกรีดร้องนั้นได้แบบทำลายบ้านเมืองใน underground ไป เละตุ้มเป๊ะอะนะไม่รู้ทำไมมีเสียงกรีดร้อง chara ไม่มีพลังขนาดนี้นะ หลังจากที่นั้นนะแซนก็สลบลงไม่รู้เพราะอะไร นะ ระหว่างที่แซนสลบลงนั้นมีเหมือนแบบดอกไม้ที่เป็นเหมือนฟาวี่อ่ะพูดอยู่ใกล้ๆแซนนะ แซนก็เหมือนแบบตอนนั้นยังไม่ตื่นอ่ะเหมือนตื่นเพราะเสียงของไอ้เจ้าดอกไม้นั่นนะหลังจากที่แซนตื่นขึ้นมาก็ไม่พบดอกไม้อะไรเลยนะ คือมันก็สงสัยว่าระหว่างนอนอยู่ไม่มีใครมากระซิบข้างๆหูกูวะนั่นแหละฮะ และจู่ๆแซนที่แบบเรียกว่าเดี๋ยวตอนนั้นอ่ะจู่ๆก็มีมนุษย์คนหนึ่งเดินเข้ามาแซนนะ คือแซนแม่งคือแบบนอนอยู่บนพื้นแล้วคือแบบงงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วแม่งมีมนุษย์คนหนึ่งเดินเข้ามาหานะ รถแม่งก็แรงจังเลย คือมนุษย์คนนั้นก็คือฟิกนั่นเองแซนนั้นได้เจอกับมนุษย์ คนนั้นก็คือฟิกนะคือแบบตอนนั้นแซนมองฟิกเป็นมนุษย์ธรรมดาไงเฮ้ยเจ้ามนุษย์แกมาจากไหนเนี่ยประมาณนั้นนะ ฟิกก็เหมือนแบบเรียกว่าแบบ เธอบอกว่ามาเป็นอย่างเป็นมิตรนะแล้วก็เหมือนแบบโชว์พลังวิญญาณที่ของมนุษย์ทั้ง6ดวงให้ดูนะ คือใน comic เนี่ยผมเห็นว่าดวงวิญญาณมนุษย์ทั้ง6ดวงโผล่ขึ้นมาจากด้านหลังฟิกนะก็ นั่นแหละนะ หลังจากนั้นตอนต่อมาที่ผมจำได้คือเป็นช่วงที่แซนนั้นคุยกับฟิกแบบทำการทักทายและฟิกก็เล่าอะไรมากมายให้กับแซนนะ ซึ่งแซนที่แบบได้ฟังเรื่องราวจากฟิกเนี่ยก็ นั่นแหละ คือเรื่องราวที่ฟิกเล่าขึ้นมาเนี่ยคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตที่ว่าถ้าเกิดไม่มีแอสเรียลจักรวาลนี้จะต้องล่มสลายอย่างแน่นอนนะ ซึ่งแซนนั้นก็เหมือนแบบ มีความเชื่อเกี่ยวกับนักท่องเวลาอยู่ตั้งแต่แรกนะก็ แบบก็สงสัยว่าฟิกนั้นเป็นคนมาจากไหนทำไมเธอถึงเล่าเรื่องเกี่ยวกับอนาคตได้ฟิกก็บอกเขาว่า ฟิกนั้นมาจากไทม์ไลน์อื่นนะก็ได้แบบโชว์พลังอะไรมากมายให้กับแซนได้เห็นนะแล้วก็ทำการแบบ ขอร้องแซนให้ไปช่วยแอสเรียลนะ ซึ่งแซนก็ไม่รอช้าที่จะตอบตกลงแล้วก็ ทำความเข้าใจกับฟิกแล้วก็แบบรีบไปช่วยแอสเรียลกันเลยนะ และประวัติของฟิกของเนี่ย เรียกว่าดี epictale นะคือฟิกจาก epictale คนนี้มีพลังปฏิทานแล้วก็พลังจากดวงวิญญาณทั้ง6ดวงนะ ถ้ารวมวิญญาณเธอไปด้วยก็คือฟิกที่มีพลังวิญญาณทั้ง7ดวงนั่นเองอะ นับของดวงของฟิกไปด้วยแล้วนะว่ามี7ซึ่งพลังของฟิกเนี่ยคือแบบโคตรจะโหดอะ reset หรือข้ามกาลเวลาได้นะ ซึ่งพลังของฟิกนั้นก็ช่วยแซนนั้นย้อนไปหาแอสเรียลที่แบบ กำลังอยู่ในห้องโถงสีขาวนะ ขอเล่าอีกอย่างหนึ่งคือข้อมูลของฟิกเรานั้นไม่สามารถหามาได้เพราะคนแต่งไม่ได้กล่าวถึงประวัติฟิกเอาไว้ นะ แต่เหมือนแบบฟิกนั้นมาจากไทม์ไลน์แห่งอนาคตที่ epictale นี้นะ จะต้องแบบล่มสลายเพราะการที่ไม่มีแอสเรียลนั่นเอง คือเพราะว่าคาร่าไม่ได้ตายไงทำให้แบบ AU เนี้ยเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า คือถ้าคาร่าตายไปเนี่ยจะทำให้แบบในพระราชวังของแอสกอร์จะมีดวงวิญญาณมนุษย์ทั้ง6ดวงอยู่ในพระราชวังใช่ไหมฮะแต่ว่า คาร่าไม่ได้ตายก็เลยแบบ ทำให้ช่วงเวลาแห่งอนาคตนั้นเปลี่ยนแปลงไปฟิกเหมือนแบบมาจากอนาคตเพื่อที่จะซ่อมแซมจักรวาลของเธอนะโดยการ reset และกลับมาในอดีตเพื่อช่วยแซนและพาแซนไปสู้กับคาร่า ที่แบบถูกวิญญาณปีศาจร้ายครอบงำ ขอบอกไว้ก่อนนะช่วงเวลาที่แอสเรียลนั้นอยู่ช่วงเวลาที่แอสเรียลอยู่นั้น เขานั้นเห็นร่างคาร่าสลบลงนะ ก็แอสเรียลก็วิ่งไปหาคาร่าที่แบบกำลังสลบอยู่ใช่ไหม นะเวลาเดียวกันก็มีปีศาจตนหนึ่งที่มีพลังวิญญาณ ซึ่งปีศาจตนนั้นอ่ะผมไม่รู้ไม่มั่นใจว่ามันคือพลังปีศาจที่แบบ ที่แบบเรียกว่าเดี๋ยวเป็นปีศาจที่ครอบงำ chara มาตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบหรือเปล่าเนื่องจากปีศาจตัวนั้นมี ดวงวิญญาณของมนุษย์ซึ่งปีศาจนั้นผมไม่มั่นใจว่าดวงวิญญาณของปีศาจคือสีแดงหรือสีดำ นะครับผม ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือ chara ที่เป็นแบบปีศาจที่แบบต้องการครอบงำร่างของ chara ที่แบบกลายเป็น ที่แบบสลบอยู่นะคือ chara แม่ง พลังปฏิทานของ chara ในช่วงในเริ่มเรื่องอ่ะมันแบบไม่มีไงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะถูกปีศาจตัวเนี้ยครอบงำทำให้วิญญาณของ chara นั้นถูก ครอบงำไปได้นะ ซึ่งแอสเรียลก็แบบเอาตัวเองปกป้องร่างของ chara ที่ไม่ไร้สติอยู่ตอนนั้นอ่ะคือ chara สลบยังไงแอสเรียลก็เข้าไปช่วยแต่ แน่นอนว่าต้องมีฮีโร่เข้ามาช่วยเขาอีกครั้ง แซนได้ปรากฏตัวมาพร้อมกับเพลงมิกาบิเนียที่เขานั้น เล่นขึ้นมาเองเดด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 ประมาณนี้ แซนที่ได้ฟิกเป็นคนช่วยย้อนเวลามาช่วยก็ยัดพลังทุกอย่างเพื่อช่วยแอสเรียลนะ และหลังจากนั้น chara ก็เหมือนแบบได้สติขึ้นคืนมาเพราะว่าปีศาจตัวนั้นน่ะถูกกำราบได้แล้วนะ หลังจากนั้นก็ทำให้ไทม์ไลน์นั้นกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ฟิกก็เหมือนแบบได้ทำการคุยกับแซนอะไรกันไปนะ หลังจากนั้นฟิกก็ทำการล่ำลากับแซนแล้วก็ ย้อนเวลากลับไปนะช่วงเวลาที่เธอจากมานะ ซึ่งแซนก็ได้กลับมาอยู่ในไทม์ไลน์ของเขาด้วยเช่นกัน ทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นปกติเพราะ พลังของ พลังปฏิทานอ่ะ คือไทม์ไลน์นี้มีคำว่า epic อยู่ epictale คำว่า epic นั้นแปลว่ามหากาพย์นะ ซึ่งไม่รู้ไหมมันแปลว่ามหากาพย์นะอาจจะต้องไปผมนั้นต้องไปแปลใหม่จาก Google อีกแล้วนะ ก็นะสำหรับ epictale นี้เป็นเนื้อเรื่องคล้ายๆแบบ การย้อนเวลากลับมาช่วยอนาคตนะ มือถือแม่งดังแบบโคตรจะดัง ขออภัย นะไม่ได้ปิดมือถือคือว่าเบื่อจริงๆนะ หลังจากนั้นนะ โอ้ยครับ ขอตัวไปปิดเสียงก่อนจีที โอเคครับผมกลับมาแล้ว แชทเฟซบุ๊กแม่งเด้งมารัวๆนะ ก็จบแล้วนะสำหรับ epictale ขออธิบายเกี่ยวกับ epictale ก่อนนะ epictale เป็นไทม์ไลน์ที่เกิดมาจาก แบบการเล่าช่วงเวลาจากอดีตและอนาคต ฟิกนั้นมาจากอนาคตส่วนแซนนั้นอยู่ในช่วงเวลาของอดีตนะ epictale นะช่วงเวลาใน อนาคตเนี่ยอาจจะเป็นแบบช่วงเวลาที่ว่ามนุษย์และ monster ได้อยู่กันเป็นกันอย่างมีความสุขแล้วนะคือ ฟิกเนี่ยมาจากอนาคตที่เป็น happy ending นะ แล้วก็จู่ๆแอสเรียลที่แบบอยู่กับฟิกเนี่ยก็แบบจู่ๆตัวของแอสเรียลก็แบบค่อยๆจางหายไปและจู่ๆอนาคตก็เริ่มแบบมีการเปลี่ยนแปลงและล่มสลายกันไปนะ ซึ่งในเวลาเดียวกันเหมือนแบบฟิกนั้นสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอดีตก็ ก็คือแบบฟิกนั้นพบว่าเป็นเพราะว่าฟิกใน timeline Genocide เนี่ยเป็นคนทำนะ คือแบบฟิกใน timeline Genocide เนี่ยต้องการที่จะไปทำให้แบบ chara นะให้กลายเป็นคนฆ่าแอสเรียลเองนะคือแบบเหมือน คือความจริงแล้ว chara อ่ะมันไม่ใช่คนที่ต้องการฆ่าแอสเรียลเลยแม้แต่นิดนะแต่ เป็นเพราะพลังของตัว chara ใน timeline Genocide อ่ะ คือ chara ใน Genocide นี่คือแบบเหมือนมันเป็นปีศาจอ่ะมีดวงวิญญาณสีแดงที่เป็น ปีศาจไปแล้วนะก็ นั่นแหละย้อนอดีตด้วยพลังปฏิภาณทำให้แบบย้อนกลับมาฆ่าแอสเรียลได้นะซึ่งระหว่างนั้น chara ที่แบบถูกมันสิงเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือจาก แบบไม่ใช่ดิระหว่างที่ chara ที่ถูกสิงอยู่เนี่ยก็เหมือนแบบ เริ่มที่จะฆ่าหลายๆคนใช่ไหมก็ถูกแซในอดีตเนี่ยขัดขวางเอาไว้นะ ซึ่งระหว่างที่แซสู้กับ chara ในอดีตก็ถูกฟิกจากอนาคต warp มาช่วยแล้วก็ถูก ฟิกเนี่ยพาแซจากอดีตไปช่วย chara อีกครั้งอีกทีหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันมันย้อนหลายต่อหลายครั้งนะ คือย้อนกลับไปช่วยแอสเรียลที่กำลังจะถูกปีศาจนั้น ฆ่าแล้วก็ช่วย chara ก่อนที่จะถูกปีศาจนั้นเข้าสิงนะ ก็คงเป็นเพราะฟิกที่ได้รับพลังปฏิทานแล้วก็พลังดวงวิญญาณจากมนุษย์ ทั้งหมดอ่ะ นะ หลังจากนั้นก็ happy ending หลังจากที่ฟิกได้ช่วยเหลือไทม์ไลน์ทั้งหมดนี้เอาไว้นะ หลังจากนั้นก็จบแล้วฮะ epictale มันจบเพียงเท่านี้จริงๆอ่ะ epictale มีอยู่เพียงแค่7ตอนนะฮะ ผมก็ขอจบ epictale ไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าจักรวาลนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่แบบ ค่อนข้างที่จะพิสดารอ่ะเหมือนแบบ AU เนี้ยเป็น AU แบบ เป็น The Movie มากกว่าคือแบบถ้าเกิดเอา AU epictale เนี่ยไปทำเป็นแบบ The Movie ของ undertale อ่ะคุณท่านเคยดูอนิเมะใช่ไหมอนิเมะอ่ะมันมักจะมีเป็นแบบในซีรีส์อนิเมะจนถึงแบบ The Movie ที่มันทำเป็นหนังใช่ไหม คือผมมองว่า epictale เนี่ยเป็นเหมือน The Movie ของ undertale อ่ะ คือแบบในซีรีส์ undertale คือแบบมันจบเป็นแบบ Happy Ending ใช่ไหมแล้วก็ พอมาต่อใน epictale เนี่ยเหมือนแบบ ฟิกเนี่ยพบว่าอนาคตที่เธออยู่นั้นกำลังล่มสลายก็ต้องย้อนเวลามาช่วยตัวเธอไม่ใช่มาช่วย chara ในอดีตใช่ไหมฮะนั่นแหละมันเหมือนแบบ epictale นี่มันเป็นเหมือนแบบ The Movie อ่ะแค่คำว่า Epic ก็เหมือนมหาแปลว่ามหากาพย์ใช่ไหม Epic ให้ความรู้สึกเหมือนแบบมหากาพย์ความบันเทิงที่เหนือกว่าไม่ใช่ มันคล้ายๆหนังหลายเรื่องอ่ะที่แบบมีใช้คำว่ามหากาพย์อ่ะคือ Epic ก็แปลว่ามหากาพย์นะโอเค ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ epictale โอเคก่อนจบผมขอพูดถึงตอนต่อไปนะ ตอนต่อไปคือ spoil เลยแล้วกันว่าตอนต่อไปของผมก็คือ endertale แน่นอนนะ ที่ผมพูด เนื่องจากแบบมีคนขอ endertale มาตั้งแต่สมัยช่วงแรกๆที่ผมทำ YouTube มาแล้วนะ มีคนขอมาเยอะมาก epictale แต่ผมก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะ ประวัติตัวละครบางตัวนั้นต้องหาใน comic ว่าตัวประวัติตัวละครบางตัวนั้นต้องไปหาในทวิตเตอร์ของคนแต่งนะ บางตัวต้องไปหาใน comic บางตัวต้องไปหาในทวิตเตอร์คนแต่งนี่แหละ คือทำให้แบบมันช้านะ ซึ่งผมก็ขออภัยในทางณที่นี้ด้วยนะ ก็สำหรับ endertale เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำการเล่าให้ฟังนะ ในตอนต่อไปนะ ตอนนี้ผมก็ขอจากลากันไปก่อนนะสำหรับ AU นี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย GGWP Good Game Will Play.